พ่อกระต่ายแม่กระต่าย ลูกกระต่าย มีบ้านอยู่ตามโพรงดินในป่า ชอบกินชอบกินยอดผัก ชอบลักก็ต้องยอดหญ้า ชอบวิ่งไปมาตะลอบตะลอบ
หลังจากฟังเพลงมาแล้วครูปุ้ยจะมาเล่านิทานให้ฟังแต่นิทานของครูปุ้ยไม่ธรรมดาแน่ๆจะเล่าไปด้วยวาดไปด้วยเด็กๆจะได้ฝึกวาดรูปไปพร้อมกับนิทาน มาฟังกันดีกว่านิทานของครูปุ้ยจะไม่เหมือน ที่เด็กๆเคยฟังมา ใช่แล้วก็คือเรื่องกระต่ายกับเต่านั่นเองมาฟังกันเลยดีกว่านะคะ กระต่ายกับเต่าเป็นเพื่อนรักกันปลูกบ้านไว้ติดกัน หลังนี้เป็นบ้านของกระต่ายน้อย หลังนี้เป็นบ้านของเต่าน้อย กระต่ายน้อยรู้สึกเสียใจและก็เศร้าใจที่บรรพบุรุษของเขา แพ้เต่ามาตลอดเลย วันหนึ่งก็เลยท้าเจ้าเต่าไปวิ่งแข่งกันดีกว่า แล้วเจ้าเต่าก็ตอบรับคำท้าทันที เอาไงดีนะ แข่งก็แข่ง วันแข่งกระต่ายก็นำ วิ่งปรูดไปก่อนทันทีแต่ว่า ขณะที่วิ่งไปนั้นกระต่ายไปเจอบ้านหลังหนึ่งเปิด YouTube เสียงดังมากเลยน่าสนุกจังเลย บ้านหลังนี้หลังใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยแล้วก็มีทีวีมี YouTube ให้ดูเข้าไปดูก่อนดีกว่า กระต่ายน้อยก็เลยเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ จิงโจ้ชวนไปฟังชวนไปดูคลิปแล้วก็เพลินกันเลยค่ะเนี้ยเพลินใหญ่เลยกระต่ายน้อยดูคลิปจนเผลอหลับไป เพลินเลยค่ะเด็กๆทันใดนั้นขณะที่เจ้าเต่าน้อยก็ค่อยๆคลานตวมเตียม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 ค่อยๆไต่ช้าๆช้าๆช้าๆระหว่างทางนั่นเองเจ้าเต่าก็ยังไปเจอ สระน้ำค่ะ ในสระน้ำน่ะใส น่าเล่นมากเลยแต่เจ้าเต่านึกขึ้นได้ว่าฉันกำลังแข่งอยู่เดี๋ยวจะแพ้ ไม่เล่นน้ำเขาก็ว่ายน้ำข้าม ข้าม เต่าน้อยก็ว่ายน้ำข้ามไป ไปจนถึง เส้นชัย ระหว่างเส้นชัยนั้นก็มีเพื่อนๆสัตว์ต่างๆคอยปรบมือเย่เอาใจช่วยเต่าน้อยผ่านไป จนถึงเส้นชัยในขณะที่เจ้ากระต่ายน้อยตื่นจากดูการ์ตูน วิ่งปูดรีบมาอย่างเร็วเลยรีบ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  วิ่งปูดมาไม่ทันค่ะเด็กๆไม่ทันเพราะว่าตรงเส้นชัยนั้น มีเจ้าเต่าน้อยยืนรออยู่ แล้วเจ้าเต่าน้อยก็เป็นฝ่ายชนะอีกอยู่ดี นิทานเรื่องนี้จบแล้วเป็นไงคะ ภาพวาดที่คุณครูปุ้ยสอนเป็นรูปอะไร แน่ๆมันคือ ปอปลาตากลมนั่นเอง นิทานของครูปุ้ยจบลงแล้วเป็นยังไงคะเด็กๆ เป็นไงคะเด็กๆนิทานจบลงแล้วสนุกไหมคะ จากการเล่านิทานของครูปุ้ยสุดท้ายแล้วเด็กๆเห็นไหมคะนิทานเล่าไปวาดไป ไม่ได้แค่ฟังนิทานเด็กๆยังได้ความเพลิดเพลินแล้วก็ได้ฝึกวาดรูปไปในตัวด้วยคราวนี้ครูปุ้ยจะมีชิ้นงานให้เด็กๆทำด้วยนะคะแต่ก่อนอื่นที่จะทำครูปุ้ยจะอธิบายอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก่อนนะคะก็จะมีดินสอนะคะ ปากกาเคมีเด็กๆเลือกสีที่ชอบแล้วก็มีดินน้ำมันวันนี้ครูปุ้ยเลือกมา3สีนะคะดินน้ำมันเด็กๆจะต้องปั้นให้มันเป็นก้อนกลมๆเห็นไหมคะ งานศิลปะชิ้นนี้เราจะไม่ได้แค่งานวาดเด็กๆจะได้ทั้ง ปั้นแล้วก็ใช้ดินน้ำมันเนี่ยแทนการลงสี เราจะมาดูกันว่าจะต้องทำยังไงนะคะก่อนอื่นเด็กๆหากระดาษ ที่ใช้แล้วก็ได้นะคะเป็นกระดาษหน้าเดียวกระดาษรีไซเคิล ภาพวาดเด็กๆวาดตามใจชอบของเด็กๆเลย เห็นไหมคะ รูปปลาเด็กๆจะต้องวาดภาพปลาของตัวเองก่อนจากนั้นใช้ปากกาเคมี ลงเส้นค่ะเด็กๆ เห็นไหมคะ เริ่มตรงไหนก่อนก็ได้ตามที่เราวาดไว้ลงเส้นให้มันเห็นเด่นชัดขึ้นเส้นมันก็จะหนาขึ้นนะคะ ใช้ด้านที่เป็นหัวกลมนะคะ เสร็จแล้วปลาของครูปุ้ยนะคะ จากนั้น เราจะนำดินน้ำมันนี่แหละค่ะ ปั้นเป็นก้อนกลมๆ ครูปุ้ยจะสร้างเกล็ดปลาด้วยสี ฟ้าอาจจะเริ่มจาก มุมล่างก่อน เด็กๆก็กดลงไปที่รูปภาพนะคะ เห็นไหมคะ ถ้าเด็กๆปั้นชิ้นใหญ่ เกล็ดปลาของเด็กๆก็จะมีขนาดเป็นไงคะ ใหญ่นะคะ ถ้าเด็กๆปั้นเป็นลูกขนาดเล็ก เกล็ดปลาของเด็กๆก็จะเล็กตามไปด้วย เด็กๆก็กดดินน้ำมันลงไปในภาพนะคะ เห็นไหมคะ ทำไงก็ใช้ดินน้ำมันนี่แหละค่ะ เรียงลงไปในภาพของเด็กๆ ในภาพวาดของเด็กๆ เห็นไหมคะ เหมือนเราใช้สี ระบาย แต่เราจะใช้นิ้วของเรานี่แหละค่ะ กดลงไป เด็กๆเรียง ติดลงไปจนเป็นยังไงคะ เต็มภาพ ให้ทั่วภาพนี้เลย หลังจากนั้นแล้วพอเด็กๆได้ชิ้นงานนี้แล้ว อย่าลืมถ่ายภาพสวยงามของตัวเอง พร้อมกับภาพที่ตัวเองทำส่งให้คุณครูประจำชั้นตัวเองดูด้วยนะคะ คลิปนี้จบลงแล้ว เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย